บรรยากาศบ้านฮักน้ำตาลวินเนอร์ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ บรรยากาศบ้านฮักน้ำตาลวินเนอร์แม่แม่น่ารักมากวินเนอร์น้ำตาลน่ารักมากค่ะเพื่อนๆโอ้โห มาลัยปังๆตลอดเลย อุ๊ยออกข่าวลงข่าวเดลินิวด้วยนะมาลัยครึ่งล้าน <laughs> ออกข่าวลงข่าวด้วย เลิศอ่ะขอขอขอไปใกล้ๆหน่อย อ่าไปไปไป ดูหน้าตากล้อง import มาจากเจ๊แปนหุ้ย ตากล้องข่อย เลิศเลิศ เอ้ย ไม่ได้อยู่บ้านฮักก็สอซื่นสมด้วยหน่อยนะเอ้ยหล่อน่ารักที่สุดเลย เออ น่ารักเออให้เบิ้งน้ำแน่ให้แง่งน้ำแน่เด้ออุ้ยสวัสดีค่ะเอ้ยไหนวินเนอร์เหรอ ยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานหวานใส่กล้องให้หน่อยวินเนอร์วินเนอร์จ๋าเอ้ยสวัสดียิ้มหวานให้หน่อยอื่นน่ะเอ้ยหล่อที่สุด เฮ้ยโชคดีสะอ่อนเนาะมาไล่อ่ะ <laughs> บวชแล้วคือสิเป็นคนหูผู้ดีอย่าดื้อเด้อ บวชแล้วจ้าบวชแล้วให้เป็นคนดีนะอย่าเกเรนะ
ไม่เคยเกเรนะครับ
ใช่ไหมโดนใส่ร้ายใช่ไหม เนาะมีแต่คนใส่ร้ายคนตัวจริงออกจะน่ารัก วินเนอร์น่ารักกระโดดผู้ใดใส่ร้ายวินเนอร์ขอยเครียดเครียดเด้เนาะเอ้ยมาหาดูนะโอ้ยดูน้ำตาลโอเคขอบคุณมากวินเนอร์ขอบคุณมากระวังแฉะระวังแฉะลูก เออ จ้าโชคดีนะน้ำตาลหนูเก่งมากลูก หนูเก่งมากหนูเก่งขึ้นเยอะเลยแบบแม่ผึ้งชื่นชมมากเลยโอ้โหสุดยอด เออเฮ้ยบรรยากาศจ้ะอ่าหลังจากคอนเสิร์ตนะคะเพื่อนๆเขาก็เก็บของกันเนาะแม่แม่บ้านฮักก็ยังแบบ ฟ้าเสียงจิงหรีดไหม <laughs> แม่แม่บ้านฮักกำลังแบบโอ้สารบน โอ้ยอยากกอดน้ำเด้จังไหนจะได้กอดโอ้ยบอยันเพิ่น <laughs> มีแต่เหงื่ออยากอายเพิ่น อยากอายเพิ่นเป็นเป็นดาราพี่น้องคอยว่ากล้ากอด คุณหนายกเองเลยเหรอโอ้โหบึกบึน โอ้แต่ว่าเสริมจมูกแล้วสวยหล่อขึ้นเยอะเลยจริงๆอ่ะเออหล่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 อ โอ้ยไม่น่าเชื่อเลย
ไป ไปค่ะไปค่ะ
เออคุณนะ
เรียกแกเรียกแก๊ปยังคะ
ลูกไส้ข่อย
เรียกกับแม่นางไงไปกับแม่นาง
เนี่ย ไปไปด้วยกันไหมหรือไป
แม่นางนะคะ
ไปด้วยกันไหมหรือว่าเรียกคนละคัน
ส่งลูกขึ้นรถก่อน
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเรียกเดี๋ยวเขาจะมาถึงแป๊บเดียวเลยนะเขามาถึงอ่ะ เออใช่ใช่แป๊บเดียวเลย บรรยากาศน้องมิงเป็นยังไงบ้างมาแสงทองฟินแลนด์น้องหนิงสวัสดีค่ะแม่ผึ้งขออนุญาตอัดคลิปนะ หล่อทุกคนสวยทุกคนน่ารักทุกคนเลยเอาพ่อใหญ่ตอดดิใส่หนอ ว่าสิเอาติปให้เราบ่ท่านได้ให้เอาอยู่ โอเคเด้อพี่น้องอุ่นนะเฮ้ย อุ่นนะอุ่นนะบรรยากาศน่ารักทุกคนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยไปซองข่อยไปซองเบิ้งกับเต้าแก้มข่อยก่อน เต้าแก้มพี่เตียงฝากความคิดถึงเด้อเราอยากลูกอยากเต่าเต้าแก้มเต้าแก้ม ให้ถ่ายคลิปหน่อยนะ ขอบคุณมากหล่อหล่อสุดหล่อจ้า เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะกลับแล้วขอบคุณนะคะ เอฟ ซี เซนบ๊ายบาย ปิดคลิปเลยบ๊ายบาย <laughs> จุ๊บ